สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาคุยเรื่องภาษีกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ ในทุกๆปีนั้นเราต้องมีการเสียภาษีกันอยู่ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นรายเดือนนะครับ มนุษย์เงินเดือนจะต้องจ่ายภาษีอยู่แล้วอย่างแน่นอน โดยบริษัทจะหักไปแล้วครับ หักไปพร้อมเงินเดือนของเรา ทีนี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ จะมีการใช้สิทธิ์ลดหย่อนกันอยู่ โดยปีที่ผ่านมาเราจะใช้สิทธิ์เป็นกองทุน แอล ที เอฟ กัน แต่ว่าปีนี้ใช้สิทธิ์นั้นไม่ได้แล้วนะครับ ตัวกองทุนตัวใหม่ที่จะใช้ในปีนี้เขาเรียกกันว่ากองทุน SSF เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าไอ้กองทุน SSF เนี่ยมันคืออะไรกัน ชื่อเต็มมันนะครับเพื่อนๆ มันคือ Super Saving Fund เป็นกองทุนนะครับ เพื่อส่งเสริมการออมระยะยาว ถามว่ายาวแค่ไหน เอาเป็นว่ามากกว่า แอล ที เอฟ นะครับ เพราะว่าเราต้องถือครองถึง สิบ ปีกันเลยทีเดียว นานมาก ยาวจริงๆไอ้เจ้ากองทุน SSF ตัวนี้นะครับ มันจะมีตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับ เพราะว่ามันจะมีกองทุนที่ลงในเรื่องของตราสารหนี้ แล้วก็พวกกองทุนรวมที่เป็นพวกกองทุนหุ้นอะไรนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าต้องการที่จะลงทุนในกองที่มีความเสี่ยงสูงไหม หรือกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ แต่ว่าตัว แอล ที เอฟ นะครับ เขาบังคับว่าจะต้องลงทุนในตัวหุ้นไทยนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ดังนั้นเราจึงจะสังเกตได้ว่าไอ้ตัว แอล ที เอฟ เนี่ยนะครับ มันจะผันแปรตามตลาดหุ้นมากเลย ถ้าหุ้นพุ่งมันก็พุ่งตาม ถ้าหุ้นดิ่งมันก็ดิ่งตาม ก็ทำให้เราขาดทุนไปเยอะได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือความเสี่ยงมันจะสูง เรามาดูสิทธิประโยชน์ของไอ้เจ้ากองทุน SSF กันนะครับ เราสามารถซื้อได้นะครับ ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ แต่รวมๆแล้วนะครับ จะต้องไม่เกิน สองแสน บาท อีกอย่างคือเรื่องของจำนวนเงินขั้นต่ำในการซื้อนะครับ โดยไม่มีการกำหนดเอาไว้นะครับ เพื่อนๆจะลงทุนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนก็สามารถซื้อได้ และไม่จำเป็นต้องซื้อต่อเนื่องกันทุกๆปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงินปีนี้จะซื้อเฉพาะปีนี้ก็ได้ ปีหน้าไม่ซื้อก็ได้ ซึ่งจะแตกต่างจาก อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ตัว อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย เขาจะบังคับให้ซื้อแบบต่อเนื่องทุกๆปีไปนะครับ เมื่อกี้นี้บอกว่าซื้อได้ไม่เกิน สองแสน ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเอาไปรวมกับกองอื่นๆแล้วนะครับ ทั้งหมดแล้วจะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท กองอื่นๆคืออะไรบ้าง ก็อย่างเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ บางบริษัทที่มี Provident Fund หรือถ้าเป็นข้าราชการก็จะเป็นพวกกบขนะครับ หรือเป็นเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญนะครับ ถ้าเอามารวมกันแล้วกับไอ้ตัว SSF เนี่ย ทั้งหมดนะครับ จะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท อันนี้คือสิทธิ์ที่จะได้ในการลดหย่อนภาษีนะครับ ปกติแล้วเทศกาลภาษีนะครับเพื่อนๆ จะอยู่ในช่วงของเดือนมีนาคมของทุกปีนะครับ ถ้าอย่างเรามีรายได้ของปีนี้ใช่ไหมครับ ปี หกสาม เราก็ต้องเริ่มยื่นแบบฟอร์มการเสียภาษีนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งมกรานะครับ ของปีถัดไปจนถึงสิ้นเดือนมีนานะครับ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ปกติแล้วจะเป็นช่วงนี้ เพื่อนๆลองมาดูอัตราภาษีนะครับ จากรูปที่ผมหามาได้นะครับ เป็นของปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าของปีนี้ยังไม่ออกมา ซึ่งอาจจะแตกต่างจากนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ คนที่มีรายได้นะครับ ตั้งแต่ศูนย์บาทจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จะได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทขึ้นไป ก็จะเริ่มเป็นอัตราขั้นบันไดนะครับ ตั้งแต่เสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะมีศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของเงินที่เอามาคิดภาษีนะครับ มีอยู่สองคำก็คือคำว่าเงินได้พึงประเมิน คำว่าเงินได้พึงประเมินคือรายได้ทั้งหมดของเราในปีนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน โบนัส เบี้ยเลี้ยงต่างๆ แบบนี้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เป็นรายได้ของเราทั้งปี เรียกว่าเป็นเงินได้พึงประเมิน ต่อมาก็จะมีเรื่องของค่าลดหย่อนและค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าเลี้ยงดูบุตร ค่าบริจาคเพื่อการกุศลต่างๆ ค่าเบี้ยประกันชีวิต หรือที่เราไปซื้อกองทุนอะไรต่างๆนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเงินลดหย่อน เสร็จแล้วนะครับ เงินได้พึงประเมิน หักเงินลดหย่อน สุดท้ายแล้วจะเรียกว่าเงินได้สุทธิ คือตัวเงินได้สุทธินี่แหละครับ ที่จะเอามาทำการคิดภาษีนะครับ ตามฐานขั้นบันไดตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในรูปนี้นะครับ ว่าเราไปตกที่เรทไหนก็ต้องเสียภาษีในอัตรานั้นนะครับ เมื่อกี้เกริ่นคร่าวๆไปแล้วนะครับ ว่าเพื่อนๆจะต้องถือหน่วยลงทุนนี้นานถึง สิบ ปี สิบ ปีนี่นับแบบวันชนวันเลยนะครับ ไม่ได้นับเป็นปีเหมือน แอล ที เอฟ นะครับ ถ้า แอล ที เอฟ เนี่ยเราซื้อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พอผ่านไปถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปีถัดไปก็นับเป็น หนึ่ง ปีแล้ว แต่กรณีนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเราซื้อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี หกสาม ก็จะครบ สิบ ปีนะครับ นับไปเลยวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี เจ็ดสาม นับแบบวันชนวันกันเลย ตัวกองทุนนี้นะครับ เริ่มเปิดขายตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆเริ่มซื้อกันได้เลย โดยมีระยะเวลานะครับ ทั้งหมด ห้า ปี นับตั้งแต่ปีนี้นะครับ หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด ซื้อได้ถึงปี หกเจ็ด พอถึงปี หกเจ็ด นะครับ ก็ค่อยมาดูว่าทางรัฐบาลจะมีนโยบายอะไรออกมาใหม่หรือไม่ จะมีการต่ออายุไหม หรือว่าจะเปลี่ยนเงื่อนไขอะไรต่างๆ ก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ที่ซื้อไปแล้วปรากฏว่ายังไม่ครบ สิบ ปี แต่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องขายกองทุนนะครับ อาจจะมีความเดือดร้อนเรื่องเงินอะไรสักอย่างก็แล้วแต่ ก็ขายได้นะครับ แต่ว่าจะต้องถูกเรียกภาษีนะครับ จากสิทธิ์ที่เราเคยได้สิทธิ์ลดหย่อนไปนะครับ เราก็ต้องเสียภาษีตรงนั้นด้วยนะครับ ข้อมูลณวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้มีกองทุนออกมาแล้วทั้งหมด สิบแปด กองทุนนะครับ มีทั้งของแบงก์กรุงศรี กสิกรไทย ทิสโก้ บัวหลวง กรุงไทย Principal เอ็ม เอฟ ซี ยู โอ บี มีของไทยพาณิชย์ Land and House Asset Plus ของพัฒธนชาติ และก็วันนะครับ ก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีของกองอื่นๆออกมาด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนก็ลองไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันดูได้นะครับ วันนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ส่วนคลิปหน้านะครับ จะมาคุยเรื่องของกองทุนอีกตัวหนึ่งครับ เป็น sff เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวแบบพิเศษนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นคอยติดตามกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ